จีนและสหรัฐอเมริกาเห็นชอบร่างมติคว่ำบาตรเพื่อควบคุมแผนพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนะครับ ขณะที่ชาวเกาหลีเหนือนั้นแสดงพลังร่วมรณรงค์ เจ็ดสิบ วันเพื่อความจงรักภักดี ชาวเกาหลีเหนือจำนวนมากเดินขบวนที่จัตุรัสคิมอิลซุงกลางกรุงเปียงยางเพื่อร่วมกันรณรงค์ให้องค์กรต่างๆและแรงงานชาวเกาหลีเหนือทุกคนทุ่มเทการทำงานให้มากยิ่งขึ้นเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ โดยเริ่มการรณรงค์ เจ็ดสิบ วันเพื่อความจงรักภักดีก่อนที่จะถึงวันประชุมใหญ่ของพรรคแรงงานซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ ขณะที่จีนและสหรัฐอเมริกาเห็นชอบร่างมติมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเพิ่มเติมเพื่อตอบโต้ที่เกาหลีเหนือทดสอบระเบิดไฮโดรเจนเมื่อวันที่ หก มกราคม โดยร่างมติดังกล่าวจะส่งต่อไปยังสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ทั้ง สิบห้า ประเทศเร็วๆนี้ ร่างดังกล่าวคาดว่าจะมีขึ้นมีการขึ้นบัญชีดำกลุ่มบุคคลและองค์กรของเกาหลีเหนือเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์หน่วยงานพัฒนาทางอวกาศแห่งชาติเกาหลีเหนือและหน่วยข่าวกรองของเกาหลีเหนือ ก่อนหน้านี้จีนไม่ต้องการให้กดดันเกาหลีเหนือมากเกินไปนะครับขณะที่สหรัฐเสนอให้จำกัดเกาหลีเหนือในการเข้าถึงท่าเรือนานาชาติและจำกัดธนาคารเกาหลีเหนือในการเข้าถึงระบบการเงินของโลก นางหัวชุนอิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแสดงความหวังว่ามาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวจะช่วยยับยั้งแผนการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือได้ในอนาคตรวมทั้งยังหวังว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
目前，联合国安理会涉朝新决议的磋商已经取得了重要的
จะกลับเข้าสู่กระบวนการเจรจาเพื่อยุติโครงการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนืออีกครั้งในเร็วๆนี้ครับ
呃进展，那么有望呢很快。